ต้มเขียดอีโม่ ไข่อย่างดีครับ ว่าเขียดอีโม่ไข่ ท้องเบ้อเร่อเบ้อเร่เลย ผู้ใดบ่เคยกินจะฟ้าวตายครับ
เตรียมละ
แต่ว่าผู้เคยกินต้องอายุยืนยาว แบบแซ่บครับแบบแซ่บ นี่ฮอดกบตัวนี้ กบน้อยใหญ่แล้วตัวนี้
ใส่ เอ๊ะ
นี่กบเห็นบ่
แม่นอยู่บ่
ข้างได้นี่ ครับเอาเลยครับ อันนี้ไล่ยังครับเนี่ย โอ้ยครับบัวแดง <coughs> ห้างบัวแดงถือฝนพี่น้อง เอาเทียงมือนี่เสร็จเหรอต้มเขียดตักมา บ้าที่ส้มจะแสบกัน จะค่ำก็นะ
เอาคันบ่มามื้อนี้บ่ได้กินของแซ่บก็ยังว่ากันมาสิเอิ้น เกียมคันมันบ่ค่าผู้อื่นมันสิมาเด้มันท้องอยู่
เอาเงาบีบใส่
หือ
<coughs> เนี่ยคันบ่แช่น้ำสิออกเหลืองแบบนี้บ่สดบ่งามเนาะ
นี่ แต่ว่าแซ่บได้ล่ะ
มันก็
หวาน
ก็แซ่บคือเก่าหั่นแหละ
แซ่บคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าคันสีมันสดๆขาวๆมันก็น่ากินกว่าเนาะ
สีมัน
โอ้เป็นเทคนิคเป็นเทคนิคเด้อพี่น้อง
แดง
วิธีการผ่าบักตาลครับพี่น้อง ผู้ใดบ่เคย ผ่าบักตาล มาเบิ่งเอาหัวออกก่อน เอาหัวออกก่อนเรียบๆแล้ว ผ่าทั้งข้าง บ่เพราะว่าเห็นเอาไปขายเนี่ยในมัน บ่ถือซูนเลยนะโอ้
ก็ถืออยู่เรื่องเทียเขาจิ้มมันก็บ่ออกนะ
โอ้มีแนวกิมอีกต่างหาก
หางส่วนเนี่ย
หางซ่อน
เทียมันข้างในมันก็ออกยากข้างในมันก็ออกง่าย ออกยากก็คือแตกนะ
โอ้ ตัวนี้เอาลงแช่น้ำไปเลยแม่นบ่ น้ำสะอาด คันบ่แช่น้ำเป็นหยังมันแหลบบ่ มันดำ
มันแดง
มันเปลี่ยนสีมันแดงมันบ่
แดงหุ่น
โอ้โอ้เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งน้ำ เอาใส่หยังอยู่บ่น้ำเปล่านี่บ่
น้ำพอนี่แหละ พอแล้วก็เอาขึ้นใส่ถุง
โอ้พาเสียวออกสิ เราหางซ่อนแกงอ้อมงัดออกมาตกปอกถิ่มลงใส่ โอ้
หน่วยใหญ่ก็มีสองใน
ใหญ่สุดมีจังไดมีสามบ่
สาม มันต้นก็มีสี่
สี่ก็มีบ่
แต่ว่าสี่น้อย
อันนี้ อันนี้บักตาลหมอนบ่เขาเอิ้นบักตาลหมอ
ต้นหมอ
บักตาลหมอเพราะมันดำเนาะบักตาลเขาเจ้าสีน้อยน้อยกว่านี้เห็นบ่
น้อยขาว
น้อยน้อยแล้วก็ออกขาวออกเขียวหลายกว่าเห็นบ่ โอ้
ก็เจ้ามันก็น้อยน้อย
เอาสิแยกออกได้บ่ว่าหน่วยนี้มีจักในจักในจังซี่หรือเบิ่งรูปทรงมันเอา
สูงนี่นะ ตัวนี้มันเคยไหลนี่หรอก
สองใน
สองใน เพราะว่าหน่วยมันกลม
มัน ข่อยว่ามัน ต้นที่โพดเนาะต้นที่โพดแล้วมันหยาดแย่งอาหารกันนะ
มันก็สามในแต่เต็มเลยสิ
กลมๆนี่สิมีสามมันบ่
พี่เป๋จังสี่สิมีสองใน สิ ตัวนี้มีในเดียว
โอ้
ในเดียวแต่ว่าในใหญ่
โอ้หางสอนหางสอนแกงเข้าไป นี่แซ่ไปเลย ทำความสะอาดคันเฮาอันผ้าแล้วตากลมมันเหลืองติ
มันแดง
โอ้มันแดง แดงแล้วมันสิบ่เป็นตากินเนาะเบิ่งบ่งามเนาะเบิ่งบ่สด
ขาวเด้
เบิ่งบ่สด โอ้สอกหัวออกนิดนึง ผู้ใดสิเก็บให้
เก็บให้อยู่แต่ว่าขันหัวหน้าเอาหรือเจ้ามือรุ่น
ก็ไปเก็บมื้อนี้รถเนี่ย
เก็บไปโลดเดี๋ยวก็จะไปหา เลาะทงจะเข้า ถึงง่วงมาเอา
ว่าเลยสิ จะกระสอบ
เทกระสอบทิ่มไว้ข้างทาง
ที่ไปเชียงเราก็ได้
เสียงหนังเสียง
โอ้โห หัวคนเก็บเนาะ
จิ้มทั้งทีไป จิ้มอ้อมไปที โอ้วิธีการเอาออกเอาแบบนี้เนาะ นี่งัดออกแปะเลยไม่ก็บ่แตกเนาะ
นอกจากเฮาสิฟันมัน เที่ยวก็ฟันบ่ถือ ผ้าก็ผ้าไปเครื่องหนึงก็มี ผ้าของเขา
ถ้าอีโต้ใหญ่คือมันธรรมดาได้ไผอีโต้โดน
เขาลางเที่ยก็ จังบ่อยู่เด้
ว่าไม่นอนขอซื้อเด้อข่อยจังให้ผู้อื่นเขาก็บ่ให้เด้นี่ ของข่อยซื้อมาแพงก็ร้อนผ้าเล็กดีเนาะ
แต่เมียไปถาม
เราบ่ฮู้อันซ่าดอกเราบ่ฮู้จักเรื่องอุปกรณ์การอยากการกินข่อยดอกเรา แต่ว่าข่อย
มีในเดียวมันได้ไง
ข่อยมีไว้เบิดซุแนวล่ะอุปกรณ์หากินข่อยทำมาหากินข่อยมีดผ้าหน้าขวน นี่ครับต้นตาล ต้นตาลแบบสูงเลยครับ คนขึ้นเนี่ยโอ้ หวาดเสียวด้วยครับนี่ ต่ำๆนะครับนี่ แบบสูงเลย โอ้ย ฉลุดครับ โอ้ย นี่ขึ้นน้ำเกินเนี่ยครับ เกินไม้ไผ่เนี่ยครับขึ้นไป โอ้ย มันธรรมดาครับ กินยากพอสมควร ผู้ซื้อก็อย่าต่อเขาเจ้าหั่นล่ะครับนี่ต้น โอ้โห ต้นตาลสูงเร็วด้วยครับ
เสียบให้กลาง เฮ็ดก็บ่ยากเด้
เสียบ เอาอันเสียบลงนี่
ไม่เสียบแง้มไปข้างในนี่ บ่มองเข้า
โอ้ อันเอาไปทางในพุ่น
แง้มก็เสียบไม้ตัวนี้นะ ตัวกลาง
สาธิตอีหลีมันก็นะ เฮ็ดจังได๋ก็
กี้เขากี้ก็ดีอยู่ มันถือดี สาธิตก็เฮ็ดยาก เฮ็ดไปหา มันยากหา หลายที่ผมลงมาบ้านมันก็ไป หามันต้นตาลนี่นะ
มันสิเข้ามานี่บ่บาด
เข้าไปได้ ไปดึงเหยื่อนี่นะ ดึงเหยื่อมันสิลั่นหลุดคอ ตาย
โอ้โห ที่แบบนั้นเขาเอิ้นหยังก็อีทุบ
บ้านมันแท่งเขาเอิ้นกับเป็ก งานอีกต่างหาก
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อย <laughs> ครับ เอาเลยครับ อันนี้ไร่ยังครับเนี่ย